คุณผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้เคลียร์กับนักร้องลูกทุ่งชายผิวสีหยวกกล้วยนะคะหน้าตาหล่อๆมากคุณยิ่งยงยอดบัวงามที่เพิ่งเป็นข่าวนะคะตายตายมาเจอเอามีภรรยาเก่าด้วยภรรยาใหม่ด้วยโอ้ยตกใจช็อก cinema ในวงการกันไปหมด
แม่ของลูกกับเมียทุกวัน
แม่ของลูกกับเมียทุกแล้วแต่ค่ะคุณจะตั้งนามกันยังไงเดียนไม่รับทราบนะคะแต่คุณก็เป็นผู้ชายที่ผ่านผู้หญิงมาเยอะทีเดียวนะคะซึ่งเดียนไม่คาดคิดทราบว่าลูกได้ออกจากบ้านไปตั้งแต่ยังเรียนม หก ไม่จบ
ครับ
แล้วคุณก็บอกว่าไปอยู่บ้านแม่เขา
ใช่
รู้ได้ยังไงคะ
ก็เขาโทรมาบอกทิพย์มาบอกมาบอกเมียผม
บอกว่ายังไง
บอกว่า หนูไม่เรียนแล้วหนูจะมาอยู่กับคุณแม่มาทำงานให้กับแม่เขา
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมผมผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ลูกสาวเนี่ยมันมีสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของเราที่เราได้คุยกับทางศาลแล้วว่าลูกสาวไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอยู่ที่ไหน ต้องอยู่ในการดูแลของเรา
แต่ทำไมกลับไปอยู่กับแม่เขาอีก
ใช่ฮะทำไมกลับไปอยู่ที่นั่น
แล้วทำไมคุณไม่คิดเราว่าคุณใจร้ายหรือเปล่าแล้วเข้ากับลูกไม่ได้ลูกตัวเองยังไม่โทรมาบอกตัวเองเลยว่าไม่อยากอยู่แปลว่าอะไรแสดงว่าเราเข้ากับลูกไม่ได้
อาจารย์ คือผมเนี่ยต้องยอมรับว่าบางทีบางครั้งเนี่ย มันเป็นคนที่แบบ ถ้าผมโกรธเนี่ยนะอาจารย์ มันเอาไม่อยู่
ดุเกินไปหรือเปล่าลูกมันเลยไม่กล้าเข้าใกล้น่ะ
ไม่ใช่ดุเกินไป ไม่ใช่ดุเกินไปผมผมเวลาผมโกรธแล้วผมผมมันมันมันวีนแตกแต่ถ้าผมดีก็คือดีแต่ไม่ไม่ไม่ใช่มันมีตลอดไอ้คำว่าวีน
อืม
สุดๆเนี่ยไม่มีนานๆสิบปีหรือ เจ็ดแปด ปีถึงจะมีครั้งหนึ่ง แต่วันที่ลูกไปเนี่ยผมยอมรับว่าผมเจ็บปวด
นี่
ผมเสียดายอนาคต
คุณเจ็บปวดแต่ลูกมันก็คงเจ็บปวดเหมือนกันคือคุณคงไม่เข้าใจจิตวิทยาวัยรุ่นว่าตอนนั้นวัยรุ่นมันชอบอะไรแล้วคุณก็มัวแต่ทำงานทำงาน
ลูกอยากทำอะไรลูกอยากดัดฟันก็ไปดัดกี่หมื่นกี่แสนก็ไปดัดเนี่ยดูดิเนี่ยดัดฟันไหมเนี่ย ลูกอยากทำอะไรลูกอยากได้อะไรอยากซื้อเสื้อผ้าอะไรซื้อเสื้อผ้าอะไรเอาไป
แต่ พี่ยิ่งยงคะอีเงินนะคะลูกอยากได้อะไรก็ให้ให้ให้บางทีลูกมันก็ไม่ได้อยากได้ในสิ่งที่มันเรียกร้องหรอกมันแกล้งเรียกร้องมันอาจจะเรียกร้องความอบอุ่นจากอกพ่อมังคะ
ก็จริงๆลูกทุกคนก็อยู่เนี่ยอย่างโยโย่ก็อยู่กับน้องอยู่กับพี่ อยู่ด้วยกัน
แต่มันคิดเสมอไหมคะว่านี่พ่อแต่นี่ไม่ใช่แม่มันมันน้อยเนื้อน้อยใจอะไรหรือเปล่า
บางทีบางครั้งนะคนเรานะผมเคยเห็นเด็กกำพร้าหลายๆทนหลายๆท่าน หลายๆลูก
อืม
อยู่กับยายก็ยังเป็นเด็กที่น่ารักตั้งใจเรียนหนังสือก็มีอาจารย์
อ่ะค่ะโอเคค่ะเสร็จแล้วพอเขาไปอยู่กับทางฝั่งแม่เขาแล้วยังไงคะ
เออ ก็ก็เขาก็อยู่เขาก็ไม่ได้ติดต่อเลย
อยู่นานไหมไปอยู่นานไหม
ก็อยู่หลายปี
เอาหลายปีอุ้ยตายตั้งแต่นั้นมาคุณก็เลยตัดขาด
ประมาณปีสองปีประมาณปีกว่าอาจารย์ปีกว่าเขาก็เขาก็เขาก็ happy ของเขาอะเขาอยากอยู่อย่างนั้น
อ่าโอเค ไม่เรียนหนังสือทำใจจบ
ครับ ฮะ
อ่ะแล้วไงมันก็ดีแล้วนี่แล้วมันงำเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาอีกล่ะ
ก็วันหนึ่งเนี่ยผมอยู่ๆเขาก็มีฝรั่งโทรมาหาผม
อือฮึ
ผมไปถ่ายละครอยู่ที่ชลบุรี
อ่า
อยู่ในป่าเลยโทรศัพท์กริ้งมาเลยก็บอกว่า ฮัลโหล ออกฝรั่งฝรั่งเขาพูดว่า ไอ้ ฝรั่งนะเขาบอกงี้ ยูเนี่ยเป็น ยูเป็น grandfather แล้วนะ อ่ะเราบอกเฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกับฉัน grandfather ไม่เกี่ยวเป็นตาเป็นเตยฉันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคืออะไร
เขาจะชวนไปดูหนัง Godfather หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เขาก็บอกว่าแล้วก็ผมก็ถามว่า คุณเป็นใครเขาบอกผม
อืม
เป็นลูกเขยคุณ อ้าว
Oh really my God อืม
ผมบอกว่าลูกเขยได้ยังไง
อืม
ก็เนี่ยฝนมาอยู่กับผมอ้าวเหรอ
อ๋อเพิ่งรู้ถึงบางอ้อตายตายลูกสาวมีสามีเป็นฝรั่งแล้วกำลังมีหลานแล้ว
ครับ
ตกใจไหมหรือดีใจ
ผมก็ ยังงงอยู่ก็ไปถ่ายละครถ่ายละครก็คิดทั้งวันว่า ลูกไปมีแฟนเป็นฝรั่งเหรอแล้วมีหลานแล้วเหรอ มันคงจะน่ารัก
แล้วเขาไม่โทรศัพท์และแค่ระคายเรื่องนี้ให้กับคุณทิพย์เลยเหรอ
ไม่มีใครรู้เลย
อ๋อ
แล้วผมกลับบ้านมาผมก็ยังไม่บอกไม่กล้าที่จะบอกเมียว่าเออนี่ฝนมันแฟนมันโทรมานะอะไรเงี้ยก็
ลูกเขยคนไหนอะ
ลูกเขย
มีรูปป่ะ ไหนคะขอดูหน้าลูกเขยหน่อยสิลูกเขยฝรั่งนะคะอุ้ยตายอุ้ยนี่ลูกเขยหรือว่าเออ
มีในรูป
หรือพ่อของลูกเขยคะ ลูกเขยจริงๆเหรออายุเยอะนั้นน่ะเท่าไหร่น่ะ
ลูกเขย ก็ปีนี้ก็น่าจะสี่สิบ
อ๋อสี่สิบน่าคุณทิพย์ใช่ไหมคะที่ใส่หมวกขาวอยู่
สี่สิบห้า ใช่
และที่เสื้อสีชมพูนั่นล่ะ
อันนั้นหลานหลานหลานน้องเน็ตน้องเน็ตนี่เป็นเพื่อน
หลาน อ่าแล้วเสื้อแดงล่ะเสื้อแดงนี่ล่ะ
ก็นี่ไงน้องฝน
อุ้ยทำไมอ้วนอย่างนั้นล่ะหรือว่าท้องอยู่
ก็นี่ตอนเขามีน้อง
อ๋อกำลังท้องอยู่ใช่ไหม
ตอนเขามีน้องน้องน้องสาวลูกลูกสาวหลานคนเล็กคนเล็ก
กำลังมีหลานท้องอยู่
ใช่ฮะ
อ๋อเอาโอ
โอลิเวีย
อ้าวก็ดูอบอุ่นดูสุขสันต์พอหลังหลังจากเออนะเห็นไหมนะหลังจากเขายกโทรศัพท์บอกคุณว่าเขาเป็นเป็นเป็นลูกเขยแล้วคุณกำลังเป็นคุณตาอ่ะแล้วยังไงอีก
เนี่ยก็บ้าน ครับ ครับ ก็นั่งคุยกันนั่งกินข้าวก็คุยกันว่า บอกแม่ เออมันมีฝรั่งโทรมาหาพ่อนะ บอกใครอ่ะเขาบอกเป็นเป็นสามีของฝน แม่ก็ถามมีเบอร์ไหมล่ะ มี มาฉันโทรเอง
อืม
เขาเป็นคนโทรเองนะ
เห็นไหมเขาเป็นคนที่ชอบจัดการทุกอย่างให้เป็นระเบียบหมดเลยไม่ค้างคาใจ
เขาก็โทรไปเลย พอโทรเสร็จปุ๊บ เขาคงจะคุยกันว่าให้มามั้ง ลูกสาวก็คงจะบอกไม่กล้ามากลัวพ่อ
อ่า
แล้วแม่เขามานั่งคุยบอกพ่อ ในเมื่อลูกเนี่ยจะกลับเป็นใจเป็นคนดีจะกลับตัวเป็นคนดีก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็มาเหอะ
เออไหนๆเขามีครอบครัวแล้วนะพ่อก็อย่าโกรธลูกเลยเดี๋ยวถ้าลูกมันมาหาก็อย่าไปดุมันละเดี๋ยวมันไปอีก
ก็ให้อภัยลูก ใช่ครับ อ่า ก็โอเคตกลงก็มา ก็วันนั้นตัดตกลงปรงใจก็ตัดสินใจให้เขามาที่บ้านเขาก็นั่งแท็กซี่มาหน้าบ้าน
มากันสองคนผัวเมีย
สองคนสองคนผมเมียแล้ว
หลานยังไม่มาหรือท้องอยู่
ไม่มีมีหลานออกมาแล้ว
อ๋อคลอดแล้วอุ้มหลานมาด้วย
อุ้มหลานมาด้วยยังยังสองเดือนเลย
แวบแรกที่เห็นหลานเป็นยังไงบ้างยิ่งยง
สองเดือนยังตัวแดงๆเป็นฝรั่งเลยอะลูกครึ่งฝรั่ง
น่ารักมาก
น่ารักมาก และทิพย์เนี่ยเขาชอบ
หายโกรธลูกเลยสิ
น่ารัก ก็ผมก็ผมก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรก็นั่งเฉยๆแล้วเขาก็ มากราบมาร้องไห้มากอดมาขอโทษ
โอ
เอาดอกไม้ธูปเทียนอะไรมาขอโทษพ่อ
้ โอ้น่ารักลูกสาวน่ารักมาก
แล้วฝรั่งก็ร้องไห้ร้องไห้เพราะว่า มันบอกว่า มันซึ้งที่ให้อภัยลูกให้อภัยเมียมัน มันก็บอกโอเคยินดี
อืม
ในเมื่อลูก สมัครใจที่จะอยู่กับเขาและลูกพร้อมที่จะ ร่วมชีวิตกับเขาลูกพ่อไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม หลังจากนั้น
เรามีลูก
หลังจากนั้นก็อยู่กันเป็นครอบครัวสุขสันต์
ใช่ฮะแล้วก็
เขายังอยู่กับเขาเหมือนเดิม
ก็ก็อย่างนี้ฮะอาจารย์พอตกลงคุยกันแล้ว ผมก็บอกว่าลูกในเมื่อลูกจะอยู่กับคนที่ลูกรัก พ่อก็ยอม
อืม
ในเมื่อลูกรักอะไรพ่อยินดีทุกอย่างอยู่แล้ว
เขาอยู่บ้านของฝรั่งใช่ไหม
เสร็จปุ๊บผมก็ มากินข้าวตอนเย็นกินข้าวเสร็จก็ขับรถไปส่งเขาที่บ้านเขาอยู่ที่ร่มเกล้า
เออ
เขาสอนอยู่ที่ร่มเกล้า
สอนภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาอังกฤษฮะ
อ๋อ ก็เป็นฝรั่งที่มีการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์
ครับแล้ว
ทุกอย่างก็ดูน่าเชื่อถือ
เสร็จปั๊บก็เสร็จปุ๊บก็ผมก็ไปขับรถไปซึ่งไปดูบ้านเช่าเป็นทาวน์เฮาส์ ผมไปดูก็เกือบช็อกโลกอ่ะคือ ในบ้านไม่มีอะไรเลยตู้เย็นก็ไม่มีทีวีก็ไม่มี
อ้าว แล้วมันจะเป็นบ้านยังไงอะ
ที่นอนก็ไม่มีผ้าปู ก็อยู่ทำไมอยู่จนกันเหลือเกินลูก
แล้วมีหลานด้วย
มีหลานด้วยเนี่ย เมียเมียผมบอกทำไมไม่เช็ดฝุ่นมั่งทำไมแม่นู้นมันก็ไปเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรให้กันแล้วก็บอกว่าเนี่ยลูกเล็กเนี่ยเวลามันอยู่มันฝุ่นมันเยอะเดี๋ยวมันจะแพ้เป็นภูมิแพ้เป็นอะไรเงี้ย
อื ม
ก็ พอส่งลูกเสร็จปุ๊บก็กลับมาก็นั่งคุยกันในรถบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะต้องเอาทีวีตู้เย็นไปให้ลูกเอามอเตอร์ไซค์ไปให้เดลมันได้ขับไปสอนหนังสือ
โถ
โดยที่ไม่ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปสอนหนังสือ สงสารลูก ความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นกับผม มันก็เริ่มสลายเริ่มหายในเมื่อลูกมีอนาคตที่ดีมีครอบครัวที่ดี ผมก็มีความรู้สึกว่าผม ผมมันใช่อ่ะ ผมชอบภาษาอังกฤษผมอยากเรียนภาษาอังกฤษ
ได้ลูกเขยฝรั่งด้วย
ลูกลูกเขยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็ได้พูดคุยกับลูกเขยเออก็บอกว่า พ่อเนี่ยพูดภาษาอังกฤษพอใช้ได้นะเดี๋ยวมาเรียนเพิ่มเติมกับกับผมอีกผมจะมาคุยกับพ่อทุกวันทุกวันพ่อจะได้เก่ง
อืม
อ่ะโอเค ยินดี ก็มาอยู่วันไหนวันเสาร์อาทิตย์ก็ให้เขามา หลังจากนั้นก็เอาเอาของไปให้เขาลูกตอนเช้าก็เอาของไปให้ลูกแล้วก็บอกว่าวันเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ไปสอนหนังสือก็มาที่บ้านนะมาทำกับข้าวกินกัน
อืม
แล้วก็ ลูกก็มาสอนหนังสือสอนภาษาอังกฤษให้กับน้องโยโย่
เออ
แล้วก็น้องดาวมายุรีก็เอาน้องเฟสมามาเรียนด้วย
อืม
เสาร์อาทิตย์แล้วก็จ่ายตังค์ลูกเขย
ให้เขามีรายได้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ใช่ครับ อ่ะดาวมา ดาวให้เดลเออห้าร้อยนะอ่ะแม่เขาก็ให้ไปพันห้าอ่ะลูกบางทีก็นั่งรถกลับเองบางทีก็ไปส่งเขาไปส่งเองนะทิปอ่ะ
อืม
รักรักลูกสาวรักลูกเขยรักหลาน
แล้วรักหลานด้วย
ใช่ ก็อยู่ไปเดือนสองเดือนก็มีปัญหาอีก คือ สามีน่ะ พาสมันขาดมาสองปีแล้ว พาสปอร์ต วีซ่าวีเซอร์ไม่มีเลย
อ๋อ สรุปแล้วตั้งแต่อยู่กับลูกเรามานี่วีซ่าหลุดกระจุยเป็นโรบินฮูดอยู่
ก็จุยไปแล้ว ใช่
แม่เจ้า แล้วทำยังไงล่ะยิ่งยง
แล้วในขณะนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้นะอาจารย์ว่าเขาขาด พออยู่อีกสองเดือนเขาบอกว่าโรงเรียนมีปัญหาเขาจะให้เขาออกจากโรงเรียนเขาไม่ได้สอนละ ไม่ได้สอนแล้วมันจะทำยังไงเนี่ย ซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าพาสปอร์ตวีซ่าแล้วเขาขาด แม่เขาบอกว่าเอางี้ ฝนมาอยู่ที่บ้าน พาแฟนมาอยู่ที่บ้าน ห้องโยโย่นอนเนี่ย ห้องใหญ่ๆตรงนี้มีห้องน้ำมีอะไรสะดวกสบายลูกก็ไปอยู่ซะแล้วให้น้องมานอนอีกห้องนึง
อื
ลูกจะได้สะดวกสบาย
ม
ก็มาอยู่มาอยู่ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงมารู้ว่าพาสปอร์ตเขาขาดวีซ่าขาด
แล้วลูกเขยวีซ่าหมดทำยังไง
ตกใจกันทั้งบ้านเลยชิบหายถ้าเกิดใครมา ใครมา คนอะไรเจอผิดกฎหมายหรือมาเจอคนเราให้คน
ที่พักพิงผู้หลบลี้หนีภัยอะไรเงี้ยป่ระมาณว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายผิดนะ
เออ ใช ไม่ถูกต้องยงผิดเลยผมผิดแน่นอน แม่ทำไงรู้ป่ะ แม่ก็ต้องวิ่งทำพาสปอร์ต
ติดต่อทุกคนที่รู้จัก
ไปต่อทุกคนไปต่อนู่นถึงอรัญญประเทศ
วิ่งเข้าวิ่งออก
บ้านแหลม วิ่งเข้าวิ่งออกเพื่อที่จะทำพาสออกมา
ใช้เงินไปเยอะเลยนะแต่อีไปไปมามาเนี่ยเป็นแสน
ก็เกือบ เป็น เฉพาะเป็นแสนครับ ได้เสร็จปุ๊บก็ไปขอวีซ่า ขอวีซ่าให้ มีปัญหาที่โรงเรียนไม่จ่ายตังค์เราก็ให้ผู้ใหญ่ไปคุยให้
เอาเงินมา
เอาเงินมา
อ่าจบกันไป
จบจบกันไป
อ่าทีนี้เลยลูกทั้งลูกเขยหลาน
ก็อยู่กันมีความสุขอ่ามีความสุขก็อยู่ด้วยกัน
กลับมาอยู่บ้านมีความสุขเออก็ดูดีนี่นา
อยู่ไปอยู่มาเริ่มเริ่มชินกับเรามากขึ้นมากขึ้นเริ่มไม่เกรงใจแล้ว
ฮะ
ผมก็
ทำไมอ่ะ
ผมก็เข้าไปในห้องซึ่งในห้องผมมันจะมีไอ้ ซี ซี ที วี อ่ะ ผมจะมีอยู่ในห้องผมเลยผมจะดูว่าใครทำอะไรอะไรอะไรเงี้ย อยู่ๆอ่ะทำไมมีใครต่อยกันวะ อะไรเงี้ย
ใครต่อยใครอ่ะ
ก็สามีต่อยลูกสาวสามีเขาต่อยลูกสาวผม
ต่อยลูกสาวเรา
ใช่ฮะ
อ่ะหยุดก่อนค่ะเออเดียนตกใจค่ะ ลูกเขยชายเป็นฝรั่งนะคะมาต่อยลูกสาวเราถึงในบ้านมันแปลว่าอะไรคะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด